สื่อสร้างสรรค์เพื่อชุมชน
บ้านเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำนะฮะลูกหลานเขาได้สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ 762 ปี จากปี 1805 จนถึง 2567 ในวันนี้นะครับ
ทักษิณานุปทานอุทิศถวายให้กับพญามังรายมหาราช ท่านนายอำเภอวุฒิกรคำมาท่านได้เดินทางมาถึงแล้วนะเจ้า
ครับ อย่างก้อนที่จะก้อน มณฑลพิธี ลานอนุสาวรีย์พ่อพญามังรายมหาราชลำดับแรกจะเป็นการรำถวายนะครับ จาก
การรำถวายฟ้อนเมืองเชียงรายล้านนาจากบ้านรักรำไทยเจ้า
นครเชียงรายสลีสุดเขตประเทศไทย
เป็นเวียงใหญ่เรื่องลือในล้านนา
สืบสาน
เป็นแก้วฟ้า ลาวน้ำของทางฟ้าดังตะวันลาเชียงราย
ไหว้สาพญามังรายมหาสมัยล้านนา
แต่เวียงพาราที่แห่งฟ้า
เชิญทุกท่านได้ร่วมกันประนมมือครับ นี้จะมีการถ่ายทอดสดทางผ่าน channel นะครับ
ได้ไหว้สาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดเชียงราย เมจะรูเปกิเลสิคาราตเตจันตริเควิมาเน ลักขิตาตาสังปูจันภาเวนะสปังโตสังขมันตุโนตา
นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเชียงรายครับได้จุดเทียนบวงสรวงหนึ่งเล่มครับเชิญครับ ในนามทุกท่านทุกคนเนาะได้เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนผู้เข้าร่วมพิธี นะครับ นี่เลยครับ ครับช่วยกันจุดเทียนเครื่องบวงสรวงท่านละหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มนะครับเนาะนะครับ การรวมอกรวมใจนะครับในการ ได้ร่วมกันบวงสรวง พ่อพญามังรายในวันนี้นะครับ ครับ จุดเลยครับจุดคนละเล่มคนละเล่มครับนะช่วยกันจุดครับจุดคนละเล่มคนละเล่มครับมาช่วยกันปักเครื่อง บวงสรวงเลยครับ ทุกท่านทุกคนเลยครับเชิญทุกท่านทุกคนเลยนะครับ จุดแล้วก็ยกมือไหว้ครับยกมือสาจุดไปปักที่กระถางธูปใหญ่ๆเลยฮะที่หน้าอนุสาวรีย์รับชมทางเฟซบุ๊กของสองชุติมาเทเลอร์นะครับเขามีการถ่ายทอดสดนะครับ ไปยังพ่อแม่พี่น้องลูกหลานคนเชียงรายที่ได้มีโอกาสมาร่วมนะฮะวันที่26 มกราคมวันคล้ายวันสถาปนาเมืองเชียงราย โดยพ่อพญามังรายมหาราชได้สร้างแปลงเมืองมาตั้งแต่ปี 1805 นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ 762 ปีแล้วนะครับลูกหลานเชียงรายก็บ่ได้ละเหี่ยยังฮีดบ่ได้หลีกเว้นเหี่ยประเพณีที่ได้
อ้าวจักโลกบาลเทวราชตั้งสี่ตนขอปอนเทพพยดาอาหักเจ้าอันสถิตอยู่ตัวอมรเขตขันและอนันตจักรวาลมีใจกรุณามาอภิบาลโกเอวายาสสิโนนามัสสามะสุวัติโหนตุ
ทักษิณานุปทานอุทิศถวายพญามังรายมหาราช และพิธีเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาเมืองเชียงราย 762 ปี ณ ศาลาบำเพ็ญบุญวัดร่องหลอดตำบลเมืองพานอำเภอพานจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ครับ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธี ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอวุฒิกรคำมานายอำเภอพานประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ
ปฏิสหัมปติกอัญชลี อธิวรังอายาจทะสันติทัสตาปราชคชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังประชัง
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ยาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปสมโมสุโข อุปาจิตวานิรุจันติเต
ปฏิสหัมปติกอัญชลี อธิวรังอายาจทะสันติทัสตาปราชคชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังประชัง
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ลงไป สีแดง